สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาพ้อกับแม่ดวงหน้า USA นะคะมื้อนี้ค่ะเฮามากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อค่ะพี่น้องมาไกลนะคะมาฮอดพอร์ตแลนด์นะคะขับรถมากับสาวบึงเบิ่งสาวบึงโอ้โห โป๊ะแป้งค่ะค่ะพี่น้องโป๊ะแป้งคักนะไปกินเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะไม่เฮ็ดอิหยังครับสาวบึงเบิ่นเพิ่งเด้อพี่น้องเห็นเพิ่นบ่น่ะหมุนกระจกลงแน่ เบิ่งสาวบึง โอ้ยผู้งามคักเนาะเพิ่นพุ่นแล้ว กระปุกเครื่องสำอางเพิ่นโอ้ยแต่งคักแต่งแน่นะคะ ไปละค่ะพี่น้องไปเบิ่งเด้อไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ว่ามื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเปิดบ่เด้อพี่น้องนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ
ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยว
ตั้งมื้อนี้ตั้งใจไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะมื้อนี้เฮาตั้งใจเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันว่าร้านเปิดบ่เด้อมื้อนี้เด้อไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะคะ
จ้า
เดี๋ยวจ้าผู้ละใส่ตั้งหูก่อนผู้ละ ผู้งามคักเลยพี่น้องคะเบิ่งเด้อละสาวเบิ่ง
เดี๋ยวถ้ารุดจะปาดก่อน
ถ้ารู้จะปากบ่ว่า ไปเฮาไปเบิ่งกันนะคะ พี่น้องเด้อไปร้านก๋วยเตี๋ยว อากาศดีดีเด้อพี่น้องทางพอร์ตแลนด์นะคะวันนี้มาไกลนะจ๊ะมาถึงพอร์ตแลนด์นะคะพี่น้องคะ อากาศดีดีเด้อมื้อนี้ เอา มาเบิ่งกันพี่น้อง อำคือจังเป็นแบบนี้ล่ะบ่นี่ เอาเวิงเอ้ยร้านปิดเวิง <laughs> ร้านปิดพี่น้องบ่ได้มากินก๋วยเตี๋ยว โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Monday to Tuesday Friday ร้านปิดพี่น้อง โอ้ยว่าตั้งใจมากินก็บ่ได้มากินเด้อพี่น้องเด้อร้านปิด โอ้ยพ่อแม่เอ้ย ป๊าด เวิง เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยแม่เวิง เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยแม่ ป๊าดโอนอเสียดายอันหนึ่งขนมกะหรี่ปั๊บก็มี เอียงน่ะปลาหมึกย่างก็มี โอ้ยพ่อแม่พี่น้องอยากสิฮ้องไห้ร้านปิด อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยเมือง โอ๊ยเบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง ร้านปิดเด้อค่ะ มื้อนี้ ไปบอกอยู่หน้าร้าน ฮ้องจากจากจากฝรั่งเปิดประตูออกมาไปอยู่นี่เดียว คนเพิ่นหมอกมันเด้อคนพี่น้อง
เออมันคือเด่นกับ
โอ้ย หมอกคักหมอกแน่เนาะ เอาออกมาแล้วเอา
คือดังปวดหาเสียงวะ
<laughs> โอ้ยร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อร้านนี้เด้อ ตั้งใจมากินคักๆอยากสิฮ้องไห้เด้อพี่น้องเด้อตั้งใจมากินคักๆร้านปิดว่าซั่นทำร้ายจิตใจมากเลยเอาปิดก็ปิดไป ไปหาบ่กินบ่อื่นนั่นเฮา
อุตส่าห์บ่กินข้าว
อุตส่าห์บ่กินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ทองมาจ้ะ เพราะว่าเคยมากินมันแซ่บ
เออ ก๋วยเตี๋ยวดันปิด
โอ้ยใส่ปลาแดกเฮาปลาแดกมาจก
สาววึงสีงามเด้อพี่น้อง ใช่วึงหรือเปล่าวึงคนเดียวหรือคนเดิมหรือเปล่าบึงสวยค่ะคนว่า
บึงเปลี่ยนไปจ้า
บึงสวยค่ะ มากมากเลยครับนี่วึงงามค่ะวึงสวยค่ะ
บึงเปลี่ยนไป
วึงเปลี่ยนไปโอ้ย
อีพ่ออีแม่ว่าบ่เป็นใจมันลงคู่ซะนี่ว่า
สิไปกินหยังห้องก่อนเดี๋ยว สิไปซื้อของก่อนไปเบิ่งของก่อนเนาะ มันก็ละ
แล้วเขาจังเขาพอดแลนด์
เออเดี๋ยวห้องก่อนไปเบิ่งเนาะ ทำไมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่ไปร้านนูโดไทยบ่ดู ริเวอร์ก็แซ่บคือกันคนก็กินหลายคือกันสิไปร้านนั้นบ่ บ่บางสัน
เลี้ยวขาเขาอยากกินเย็นตาโฟ
มันก็มีคือกันเย็นตาโฟ
แซ่บ
ฮะ บอนอันเฮือนเก่ากูนะ
เขาสิไปลี่ๆบ่แม่นติ
เอาสิไปเรื่อยๆเอาไปเบิ่งปะ
เออไปไปมามาขึ้นรถ
เปิดนมไว้ ชั่วแน่โอ้สิไปปิดเหียงนมหน่อยๆเนาะ มันหน่อยก็อยากปิดเนาะโอ้ย
มันบ่มีนั่นแหละจังซี่